เพื่อนๆเคยเป็นอาการนี้ไหมครับ นอนตื่นเช้ามาอยู่ดีๆมือถือดับเฉยเลย เพราะสาเหตุอะไร ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆไปหาคำว่าระบบนะครับ กดเข้าไปที่ระบบนะครับ แล้วไปที่การอัปเดตระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆกดที่จุดสามจุดมุมบนขวานะครับ กดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วมาที่การตั้งค่าการอัปเดตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดไว้นะครับ ดาวน์โหลดโดยอัตโนมัตินะครับ ทาง Wi-Fi นะครับ ก็คือเครื่องจะอัปเดตระบบให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนมากจะอัปเดตตอนกลางคืนนะครับ เหมือนที่เพื่อนๆนอนตื่นมาแล้วมือถือดับนั่นเองนะครับ เอ้า มันดับเพราะอะไรนายช่าง อ่า ดับเพราะว่านี่นะครับ แบตของเราเหลือน้อยนั่นเองนะครับ แบตเหลือน้อยแล้วเครื่องอัปเดตนะครับ อัปเดต อัปเดตไม่ผ่าน อัปเดตไม่หมด อัปเดตไม่เต็ม แบตหมดก่อน เครื่องน็อกนะครับ เพื่อนๆ ปิดนะครับนายช่างจนแนะนำให้ปิดตรงนี้ไว้นะครับ ปิดอัปเดตอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วปัญหานอนตื่นมามือถือดับก็จะหมดไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ